มี 4 องค์ประกอบหลักที่สำคัญสำหรับการเกิดขึ้นของเมืองสร้างสรรค์นะคะ นี่คือ 4 องค์ประกอบหลักทั้งเรื่องวัฒนธรรม ผู้คนกิจกรรม และที่สำคัญอีกอย่างคือเมืองค่ะ 4 เรื่องนี้เป็นต้นทุนที่จะช่วยให้เกิดเมืองสร้างสรรค์ และเมืองสร้างสรรค์นำมาสู่การกระตุ้นรายได้ของคนในพื้นที่ จริงๆในไทยเราพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจสร้างสรรค์มาตั้งแต่ปี 2545 คุณผู้ชม 20 ปีก่อนหน้านี้ คนที่พูดและปักธงเรื่องนี้ก็คือสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ แต่วันนี้เราเห็นภาคพลเมืองในแต่ละพื้นที่ขยับเรื่องนี้กันอย่างจริงจัง เรื่องของเมืองสร้างสรรค์จำแนกได้ออกเป็นหลายรูปแบบนะคะ อุตสาหกรรมสร้างสรรค์ของไทยแบ่งเป็น 4 ประเภท ได้แก่เรื่องของมรดกทางวัฒนธรรม อุตสาหกรรมสร้างสรรค์เรื่องธรรมชาติ ศิลปะ สื่อ และงานสร้างสรรค์รวมไปถึงการออกแบบนี่เป็นหัวข้อใหญ่ ๆ ที่แต่ละพื้นที่ขยับกัน อีกหนึ่งจุดอยากจะชวนคุณผู้ชมไปดูอีกชุมชนที่สร้างพื้นที่สร้างสรรค์ ผ่านการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนและคนรุ่นใหม่นะคะ เราไปกันที่ภาพนี้ค่ะ ท่ามะโอ ชุมชนท่ามะโอที่จังหวัดลำปางนะคะ รายงานเรื่องนี้โดยคุณรัชดาสถิตทรงธรรมค่ะ เป็นกลุ่มสื่อในท้องถิ่นปักหมุดรายงานเข้ามาถึงกิจกรรมคนรุ่นใหม่ในลำปาง เล่าถึงท่ามะโอ Creative HUB Space 2022 นะคะ กิจกรรมนี้เกิดขึ้นเพื่อให้คนในลำปางเห็นคุณค่าของสิ่งที่ตัวเองมี เกิดบทสนทนาและการพูดคุยรวมถึงมองลำปางในมิติใหม่ค่ะ
บรรยากาศดนตรีสบายๆในสวนที่บ้านหลุย ตำบลเวียงเหนือ อำเภอเมืองลำปาง บ้านเก่าใจกลางเมือง ที่เปิดพื้นที่ในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ ให้ผู้คนได้เข้ามาเรียนรู้ผ่านกิจกรรมท่ามะโอ Creative HUB Space ครับ
เป็นความ ตั้งใจระหว่างชุมชนกับเครือข่ายที่เราทำงานร่วมกันเนาะว่าอยากจะสื่อสารว่าไอตัวพื้นที่ที่อยู่ใจกลางของชุมชนเราอะครับสามารถเป็นอะไรได้บ้าง อย่างเช่นวันนี้เราก็ทดลองเนาะในการที่จะเล่นดนตรีอะไรเงี้ยครับเป็นการเปิดพื้นที่ให้แบบเด็กๆที่มาหรือให้นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวบ้านหลุยอย่างเงี้ยได้ฟังเพลงดนตรีสดได้อะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อให้เกิดสีสันในบ้านเมืองของเรา
ผมก็ นำรถม้านะครับมาบริการให้ลูกค้านั่งเล่นในนี้ แล้วก็ให้ม้าเนี่ยสามารถอยู่กับคนนะครับ เดินจูงเล่นสัมผัสได้นะครับ มี ร้านกาแฟนั่งสบายๆอย่างก็ถือว่าเป็นความร่วมมือของคนในชุมชน แล้วก็หลายๆ ภาคส่วนเนาะเพื่อที่จะให้ มีสถานที่นะครับไว้สำหรับเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ เป็นการเปิดชุมชนนะครับ ในรูปแบบเป็นเกี่ยวกับเรื่องของกิจกรรม ซึ่งบูรณาการโดยคนในชุมชน ในชุมชนเรามีกิจกรรมอะไร มีสินค้าเด่นอะไร ก็นำมาเสนอให้เห็นภาพลักษณ์และอัตลักษณ์ของชุมชน
มากกว่าการทำกิจกรรม คือการฟังเสียงคนในชุมชน เพื่อรวบรวมข้อมูล พร้อมทั้งวางเป้าหมายให้คนในพื้นที่ เข้าใจวิถี เห็นข้อมูล และสามารถใช้ประโยชน์จากทั้งข้อมูล และพื้นที่ได้สูงสุดครับ
การทำแผนที่เรื่องคุณค่าแผนที่คัดสรรเนาะท่ามะโอคัดสรรเนี่ยนะครับถ้าเรามองกรอบว่ามันมีคุณค่าของพื้นที่ในหลายๆด้านเนี่ยเราจะทำจะได้เนาะปีกว่าๆเองเนี่ยก็เริ่มเห็นว่ามีการจัดการเรื่องของ บ้านหลุยขึ้นมานะครับโดยทีมท่ามะโอเข้ามาทำงานเนี่ยก้าวสำคัญเนาะแต่ว่าสำคัญคือ magnet เนาะ แม่เหล็กใหม่ๆที่ต้องเอามานำเสนอแล้วก็ยังคงคุณค่าและการจัดการโดยชุมชนอยู่เนี่ยอันนี้เป็นประเด็นสำคัญมากๆเลยการที่เชื่อมทางรถม้าท่าน้ำทางคูปั๊มเนี่ยใครเข้ามาเป็นจุดจอดเนาะพานักท่องเที่ยวมาเป็นการสร้างผลิตภัณฑ์การท่องเที่ยวเนาะที่มาจากฐานคิดของชุมชนจัดการชุมชนเลย
ไม่เพียงแค่การสร้างพื้นที่สร้างสรรค์ พื้นที่ชุมชนท่ามะโอทั้งหมด เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเล็กๆ สู่การเชื่อมโยงเมืองลำปางทั้งหมด โดยเป็นพื้นที่หนึ่งสำหรับการแสดงความคิดสร้างสรรค์ของคนในเมืองลำปาง เพื่อต่อยอดสร้างเศรษฐกิจ และความสามัคคีกันในชุมชนครับ
นั้นเป็นภาพที่เกิดขึ้นที่ลำปางนะคะคุณผู้ชมวัฒนธรรมผู้คนเป็นหนึ่งในต้นทุนที่เมืองสร้างสรรค์จำเป็นต้องมีค่ะเพื่อยกระดับเมืองให้เป็นเมืองที่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตอย่างสร้างสรรค์และสร้างรายได้คนในชุมชนด้วยนะคะดูเหมือนนี่จะเป็นโอกาสสำหรับเมืองรองด้วยค่ะที่กระจายตัวอยู่ในภูมิภาคดังนั้น